มหัด5,000ลูกสาวของนายแพทย์แวมหาดีแวดาโอ
ข่าวนี้ติดท็อปเลยวันนั้น
มันเป็นไปได้อย่างไร ถ้าผมเป็นผู้ชายนะครับเดี๋ยวถ้าผมเป็นผู้ชายผมจะเข้าไปขอลูกสาวของอาบีเนี่ยผมว่าคิดหนักจะเข้าไป
โอ้ ก็จริงนะ
200,000 300,000
ก็จริงอ่ะคือผมนี่มาคิดว่าถ้าผมตั้งสินสอด 2-3 แสนเขาจะกับควาย10 ตัว คือความรักไม่โยงกับวัยเรียนหรือไม่เรียนคุณจะอยู่ในทุ่งนาก็ต้องมีความรัก คุณอยู่ในโรงงานก็ต้องมีความรักทุกที่มันมีความรักเมื่อถึงเวลา
อืม
ความรักข้อที่หนึ่งล่ะ
ครับ
สองนี่นะมันเป็นความใคร่
อืม
สองอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับความใคร่มันมีบทบาทมากเพราะมันถูกกระตุ้นแต่เราก็พยายามจะใช้คำว่าความรักไม่มีหรอกครับเด็กวัยรุ่นอยู่ในวัยเรียนมันมีความรักไม่มีมันมีความใคร่
อืม
ถูกไหม เราแต่ว่าเราไปแปลผิดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขามีความรักจริงก็เป็นเรื่องปกติถ้าเขามีความใคร่จริงในวัยเรียนก็เรื่องปกติเพราะฉะนั้นอย่าไปห้ามอย่าไปออกกฎเกณฑ์กติกาให้มันฝืนธรรมชาติ
อืม
อืม
ไปบอกว่าเวลาเรียนห้ามแต่งงาน
อืม
อืม
ยังไม่จบปริญญาตรีห้ามแต่งงานถ้าเขามีความรักอยากจะแต่งแต่งไปเลยครับลูกผม2 คนแล้วครับแต่งไอ้3 คนแล้วแต่งระหว่างเรียน
อืม
อืม
ผมไม่สนใจลูกสาวอยู่ปี3เข้ามาขอผมก็ยกให้ก็แต่งเรียนอยู่ผมถามลูกๆครับเป็นยังไงบ้างหลังแต่งอาบีมันก็ดีท่องตำราจำง่ายขึ้นมีสมาธิขึ้น
อืม
ไอเราก็บอกว่าไอ้อันนี้มันใช่หรอก็เลยให้แต่งอีกคนหนึ่งนะคนที่สองลูกสาวแต่งอีกเขาก็ตอบเหมือนกันนะครับเพราะนั้นอย่าไปฝืนธรรมชาติงั้น พยายามให้เข้าข้ามความรักให้ได้แต่นำไปสู่ความผูกพันในเชิงสามีภรรยาเพราะ มาวัดดะฮวะเราะห์มะห์มันต้องเกิดหลังแต่งงานจะไม่มีความรักก่อนแต่งงานครับ ความอยากก่อนแต่งงานมีแต่ความรักไม่มีนะครับก่อนแต่งงาน
อืม ความรักแสดงว่าความรักจะมาหลังแต่งงาน
หลังแต่งงาน love กับ L กับ M นี่อันไหนมาก่อนล่ะ
L
อ่า
love กับ M นี่ love มาก่อน marry นั่นเป็นในพจนานุกรมในชีวิตจริง M มาก่อน L marry ก่อนถึงจะเกิด love เพราะนั้น L M นี่มันอยู่ในตำราแต่ชีวิตจริงต้อง M มาก่อน L วันให้แต่งแล้วก็ความรักจะเกิดอินชาอัลลอฮ์
อืมถ้ามีความสามารถ
อะไรคือความสามารถเนี่ย นะมันมีความต้องการก็ใช่แล้ว ไม่ใช่ไประงับความต้องการต้องสนองความต้องการภายใต้ขอบเขตที่อัลลอฮ์กำหนด
ใช่ครับ
ริสกีมันจะมาเอง
แล้วพ่อแม่บางคนบอกว่าจะเอาอะไรไปเลี้ยง
อ๋อก็คุณตั้งค่าสินสอดแพงนี่
อ่า
200,000 300,000 400,000 500,000คุณก็เอาง่ายๆอัลลอฮ์เฮ้ยลูกของคุณนี่นะ ไม่ได้เด่นอะไรมากกว่าลูกผมหรอกลูกผมค่าสินสอด 5,000 คนหนึ่ง 10,000 คนหนึ่ง สุดท้ายก็อยู่สบายไม่เห็นเป็นไร
อยากทราบเหมือนกันนะ
ครับ
5,000คือ
มา 5,000
คือมาฮัด5,000 เนี่ย
มายังไงใช่ไหม
มายังไง
อ๋อรอเรื่องสนุกคืออย่างนี้ครับ
นี่ก่อนที่อาบีจะพูดเนี่ย
ลูกสาว
มหัด5,000ลูกสาวของนายแพทย์แวมหดีเวดาโอ
ข่าวนี้ติดท็อปเลยวันนั้น
มันเป็นไปได้อย่างไร
โอ้เพราะลูกผมนี้
ถ้าผมเป็นผู้ชายนะครับเดี๋ยวถ้าผมเป็นผู้ชายผมจะเข้าไปขอลูกสาวของอาบีเนี่ยผมว่าคิดหนักจะเข้าไป
โอ้ ก็จริงนะ
200,000 300,000
ก็จริงอ่ะเพื่อผมนี่มาคิดว่าถ้าผมตั้งสินสอด 2-3 แสนเขาจะกับควาย10 ตัว ควายตัวหนึ่งประมาณ 30,000 บาท10 ตัว 300,000 ถ้าผมตั้งลูกผมนี่ 300,000 นี่ผมว่าถูกอ่ะ
อืม
ถูกมากเหมือนผู้ชายต้องไปกู้เงิน 300,000 เพื่อมาซื้อควาย10 ตัวมันแพงอ่ะ
อ๋อเหรอ
แพงไหมครับแพงไหมครับ
แพงครับแพงแพง
ไม่แพง
เนาะไม่แพงนะ
ถูกมากควาย10 ตัวลูกผมมันมีต้องมีศักดิ์ศรีมากกว่านั้น
ใช่ถูกมาก ถูกมาก10 ตัว
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ไปเทียบกับควาย10ตัว
อ๋อเหรอควาย10 ตัว ตายแล้ว
ลูกสาว
ลูกสาวฉันเท่ากับควาย10 ตัวราคาของมันถ้าเราภาคภูมิใจเพราะราคา 300,000 เท่ากับลดระดับลูกสาวเราเท่ากับควาย10 ตัว เอาได้ 5,000 ละเพราะ 5,000 นี่แหละมีคุณค่า
แล้ว5,000ไม่เท่ากับไก่10 ตัว
อ๋อไม่ครับเพราะมันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อัลลอฮ์
ด้วยความอิคลาสด้วยความบารอกะห์ ชายคนนี้กลับมาวิ่งขอ อ๋อสนุกมากเขาก็มาโต๊ะเขาคนหนึ่งแม่มาคนหนึ่งพ่อพี่สะใภ้5 คนมานั่งปุ๊บผมให้เขาเหงื่อแตกก่อน อ๋อนี่จะมาขอลูกสาวผมใช่ไหมมีเงินแม่สัก 3-4 แสน โอ้แกนี่ก็ <sighs> กลับมาจากต่างประเทศงานก็ยังไม่มี ทีนี้แกก็เงียบมองหน้าไปมองหน้ามา ซีดีโต๊ะก็บอกว่า อินชาอัลลอฮ์ก็พอหาได้ครับ 3-4 แสนโอ้ผมจับมือโต๊ะเลยสุดยอดนี่ซีดีนะ เอาเงิน 3-4 แสนของซีดีนี่เก็บไว้ในบัญชีผมไม่เอาครับผมกำลังถามของหลานชาย
อืม
มีเงินไหม ก็บอก ก็มีบ้างครับไม่ถึงหมื่นเงินเหลือๆที่พ่อแม่ส่งแล้วมีงานแล้วทำไมไม่มีเงินอ่ะเขาบอกเพิ่งเรียนจบ โอ้สุดยอดอันดับแรกนะขอยกย่องถ้าลูกสาวผมโอเคนี่ยกย่องว่าที่ลูกเขยที่ จบแล้วจะแต่งทันทีจริงๆมาช้าน่ะน่าจะมาขอตอน
ตอนเรียน
เรียนซะอีกทำไมมาช้านี่ ผมก็ถามต่อว่าได้รู้ยังไงมีลูกสาวบ้านนี้มีเพื่อนบอกโอ้โหนี่ข้อที่สอง เพราะไม่เคยรู้จักกัน
อืม
สุดท้ายนะครับผมก็บอกว่าผมก็รู้ประวัติเด็กนี้นะดีผมก็อย่างนี้ก็แล้วกันนะ มาขอวันพุธนะอาจารย์ฟุรกรนะ ผมบอกวันศุกร์นี้นะเช้าเลย เช้านี่มาที่นี่เลย
อืม
มานี่นะเอาเงินมา 5,000 พอ
อืม
เพราะผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยมีลูกมีเงินอยู่ไม่ถึงหมื่น เก็บไว้บ้าง
ครับ
เพื่อหลังแต่งงานจะพาลูกสาวผมนี่ไปกินส้มตำบ้าง ใช่ไหมกินน้ำปั่นบ้างกินชาเขียวบ้างเก็บไว้บ้าง รถเครื่องมีได้ยัง เขาบอกยังไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถเครื่องบ้านนี้มีใช้ไปก่อนได้
อืม
สุดท้ายครับ แต่ก่อนนั้นนะมีคนมาขอนะเป็นวิศวกรผมบอกเอ๊ะดูนี่ไม่เข้าตาเลยว่ะกุรอานอ่านได้หรือเปล่า ดูแล้วไม่ค่อยโอเค
อืม
มัสยิดก็ไม่ค่อยไปแต่คนนี้ไป กุรอานอ่านจำได้บ้างสุดท้ายผมก็ยกให้ครับย่อๆพอวันศุกร์
อ่าครับ
ผมก็จัดงานแต่งงาน
อืม
นี่คู่ที่หนึ่ง สินสอด 5,000 บาท
5,000
คนนี้จบอิสลามศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติต่างประเทศนะ คนที่สอนนะครับเรียนหมอฟันทันตแพทย์ปี 3เขากลัวจบแล้ว มีคนอื่นมาขอก่อนก็เลยดักหน้า แม่เขาก็มาขอผมบอกว่าคนนี้นี่นะ ได้ข่าวว่ามันจะจบแล้วมันทำงานนอกเวลามีน่าจะมีเงินสัก10,000 บาทผมก็ตั้งค่าสินสอด10,000 บาทผมก็เลยบอกว่าทำไมผมยกให้ก็มาขอ เพราะคนที่มาขอจำกุรอาน30 ยุซ
อัลลอฮ์
อืม
ผมบอกพอแล้ว
มา
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว นะลูกกูได้กับคนไม่ติดยาก็บุญแล้วนี่มันจำกุรอานอีกลูกเอาอย่างนี้นะสัก10,000 บาทนะ พอเสร็จแล้วผมนัดตอนซุบฮ์
นั่นแหละประเด็นที่ผมจะถามพอดีเลยมันเข้ามาในหัวแวบหนึ่งเมื่อกี้ ผมจะถามว่า คิดยังไงจัดงานแต่งงานตอนซุโบฮ์ <laughs> คิดยังไงครับ
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำไม่มีใครทำครับ
คือผมพอดีแกบอกว่าแกจำกุรอานผมอยากจะฟังสุเราะห์ซะญาดะห์สักหน่อยเลย เอาสุเราะห์ซะญาดะห์มาจริงๆผมจะเอาสินสอดได้อ่านสุเราะห์ซะญาดะห์ แต่สัก10,000 บาทเป็นของขวัญให้ลูกสาวเราอะนะ พอเสร็จปุ๊บ
อืม
ผมนัดมาให้เป็นอิหม่ามวันศุกร์ละหมาดศุกร์ให้ละหมาดซุบฮ์ อ่านสุเราะห์ซะญาดะห์
อืม
กับสุเราะห์อินซาน
อืมครับ
มาเลยครับแกก็ขึ้น สุเราะห์ซะญาดะห์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์พอเสร็จปุ๊บผมก็อ่านคัตบะห์เลย
อืม
แล้วผมก็อากัด แต่ที่สำคัญยิ่งครับคนเต็มมัสยิด
อืม ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือว่าคนที่จะมาเป็นสักขีพยานในการแต่งงานลูกสาวผมต้องเป็นคนที่มีอีหม่าน
อืม
อัลลอฮ์
มาละหมาดซุบฮี
คน มุนาฟิกไม่ตื่นละหมาดซุบฮ์หรอกครับ
ครับ
อัลลอฮ์
เพราะนั้นการที่ให้ ชาวบ้านเพื่อนพรรคพวกมาเป็นสักขีพยานเวลายามซุโบฮ์นี่นั่นบ่งบอกเป็นการสกรีนละ เป็นการอะไรนะเป็นอะไรนะไม่เอาคนฟาซิกนะไม่เอาคนมุนาฟิกนะมาเป็นสักขีพยานการแต่งงานของลูกสาวผม ได้ผลครับมาเลยประมาณ200คนเต็มบาลาย ตกลงสักขีพยานเป็นคนมีอีหม่าน
ครับ
คนฟาซิก ไม่ตื่นหรอกคนมุนาฟิกไม่ตื่นเพราะฉะนั้นผมได้เช็คความพร้อมในการเป็นผู้นำเขาจำกุรอานจริงสองนะสินสอดนี้ผมไม่เอาแพงเพื่อเกิดความบารักะห์
ครับ
สามก็คือ สักขีพยานที่อยู่ในวันนั้นนี่เป็นคนที่มีอีหม่าน เพราะในอิสลามคนที่จะเป็นวะลีเป็นสักขีพยานห้ามเป็นคนฟาซิก คนที่หมั่นทำความชั่วคนหมั่นทำความชั่ว มันไม่มาหรอกครับตอนซุบฮ์ นี่คือแนวคิดที่ผมคิดแวบขึ้นมาผมก็ปฏิบัติเลยครับอินชาอัลลอฮ์